สวัสดีครับ Bike Nice shop นะครับ วันนี้ก็มีรถมานำเสนอ 1 คันนะครับ Kawasaki Z400 นะครับ ปี 2019 นะครับผม โอ้โห ช่วงนี้อากาศดีมากครับต้องบอกแบบนี้นะครับ เหมาะกับการออกทริปเหลือเกินนะฮะ จะเข้าหน้าหนาวกันแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้ก็ถือว่าหน้าหนาวแล้วนะครับหน้าหนาวแล้วนะครับ เหมาะกับการออกทริปขับมอเตอร์ไซค์กินลมชิลๆนะครับผม วันนี้ก็ Bike Nice shop ก็มีรถมานำเสนอ 1 คันนะครับ ก็คือ Kawasaki Z400 นะครับ รถจดปี 2019 นะครับ คศ 19 นะครับผม รถมือเดียวนะครับ ต้องบอกว่ารถมือเดียวครับ กุญแจ 2 ดอก book service ครบนะครับ เอาเรามาดูใกล้ๆก่อนครับ ไฟ นะครับผมดูละเอียดนะครับ สวยนะครับ รถคันนี้ต้องบอกว่าเดิมๆทั้งคันนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ผมเดิมทั้งคันเลยนะครับผม ยางก็ยังใช้ได้อีกนิดนึงนะครับผมยังเหลืออยู่ครับ ยังเหลือพอใช้งานอยู่นะครับผม เรามาดูครับ ชุดสีสวยนะครับผมไล่มาครับ เครื่องฝั่งนี้นะครับผมโอ้เครื่องฝั่งนี้ก็ยังใสแจ๋วอยู่นะครับโอ้โหสวยจริงฮะ รอยจากโรงงานยังอยู่นะครับผมดูครับโอ้โหตรงนี้รอยจากโรงงานยังอยู่ชงโชคก็ยังอยู่นะครับผม โอเคครับก็ท่อเป็นท่อเดิมนะครับผมท่อเดิมท้ายเดิมนะครับผมเบาะสวยๆเลยนะครับ เรามาดูฮะ ยางนี่ก็ยังเหลืออยู่นะครับผมยังพอใช้งานครับผ้าเบรกยังเหลือเยอะนะครับผม ครับผม Bike Nice shop ครับ รถบิ๊กไบค์มือสองคุณภาพเหนือราคานะครับผมเรามาดูฝั่งนี้นะครับ คราวนี้เราวนมาดูฝั่งนี้นะครับผม ฝั่งนี้นะครับดูโซ่สเตอร์โอ้ยังสวยอยู่เลยนะครับโซ่สเตอร์ยังสวยอยู่นะครับผม โอเคครับผม เรามาดูเครื่องฝั่งนี้ครับโอ้โห สวยๆอย่างนี้ ต้อง Bike Nice shop นะครับ นะครับเครื่องฝั่งนี้ครับรถไม่ล้มไม่ชนไม่แปะนะครับผม ชุดสีฝั่งนี้ก็ยังสวยนะครับผม เราดูไฟหน้านะครับ ไฟหน้าโอ้สวยๆนะครับผม โอเคนี่ให้ดูรอบคันละเอียดเลยนะฮะ โอเคนี่ฮะเต็มคันสวยๆนะครับผม โอ้ราคาถูกกว่ามือหนึ่งประมาณสัก เกือบ 80,000 นะครับรถมือเดียว มือหนึ่งเกือบ 200,000 ครับผม คันนี้ก็ 120,000 ไปปลายๆนะครับผมอยากได้สดก็มาคุยกันได้นะครับ ถังอะไรก็ยังสวยนะครับผม ถัง มีแต่งของแต่งมานิดหน่อยนะครับ กันรอยถังพอคล้องกับกุญแจ2ดอกนะครับผมเรามาดู ระบบไฟกันนะครับ โอเครถคันนี้วิ่งมา 9,000 กว่าโลปีหนึ่ง 9,000 กว่าโลก็ไม่เยอะเกินไปหรือไม่น้อยเกินไปนะครับกลางๆนะครับผมกำลังพอดีนะครับเรามาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ โอ้โหสตาร์ททีเดียวอยู่เลยนะครับผม สตาร์ททีเดียวอยู่เลยนะครับ โอ้โห เนียนๆเลยฮะ ดูเบาะครับผม โอเคครับโอ้โหสวยครับสวยสวยโอเค ต้องบอกว่าสวยดีทีเดียวนะครับคันนี้ เรามาดับเครื่องกันก่อนนะครับผม คันนี้เนี่ยใครจะสดหรือจะผ่อนก็ได้นะครับ ช่วงโปรโมชั่นหน้าหนาวใน Bike Nice Shop ก็มีโปรโมชั่นดีๆนะครับ ก็คือฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนนะครับฟรีพรบภาษีนะครับฟรีน้ำมันเครื่องไส้กรองนะครับ สังเคราะห์ร้อยนะครับ แล้วก็ฟรีค่าจัดส่งกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ผมฟรีเลยนะครับ ต่างจังหวัดคิดแค่ค่าน้ำมันนะครับ หรือใคร อยู่ต่างจังหวัดอยากซื้อสดก็มัดจำมาได้นะครับรถถึงหน้าบ้านแล้วก็จ่ายส่วนที่เหลือครับผม รถพร้อมใช้ครับไม่ต้องทำอะไรแล้วครับผม คันนี้เนี่ยมือหนึ่งเกือบ 200,000 นะครับ 195,000 บาทประมาณนี้นะครับผม ก็มือสองก็ถูกกว่ามือหนึ่งน่าจะประมาณ 7-8 หมื่นนะครับใครอยากสดก็ราคามาคุยกันได้นะครับผมหรืออยากผ่อนก็ออกรถคนเดียวได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับผม ดาว 20% ถ้าใครเครดิตดีก็ดาว 15% ก็ออกได้เลยนะครับ ออกคนเดียวครับ ผ่อนสบายๆนะครับ 3,000 ต้นๆนะครับผมประมาณ 3,200 นะครับ 4 ปีนะครับผม โอเคครับผม โอเคครับ Bike Nice Shop ก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับผมโอ้โหรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม ใสๆแบบนี้ต้อง Bike Nice Shop นะครับผมฝาก Z400 ปี 19 ไว้อีกหนึ่งคันนะครับ ขอบคุณครับ